สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มื้อนี้มาพบกับช่องสาววานรนี่คือเก่าพี่น้อง คนเก่าคนเดิมเนาะ เพิ่มเติมความแซ่บ มื้อนี้อีหยังสู่พี่น้องกินมาติค่ะ ครัวสาววานรก็สิได้ป่นปลานิลนะคะ ปลาทับทิมค่ะพี่น้อง ได้ป่นปลาทับทิมแล้วก็สิมีใส้อั่วเนาะ ผักเฮาก็สิมีซุกินี่ค่ะ ลวกซุกินี่ ต้นหอม หอมแดง กะหล่ำดอกค่ะ แครอทค่ะ มากินนำสาววานรค่ะพี่น้อง ว่าอะไร ป่นปลา กินยามใดก็แซ่บเนาะ อาหารลาวเฮา ใส้อั่ว ซื้อเพิ่นมาค่ะเนี่ย ถ้วยโลดพี่น้อง อาหารลาวๆ เฮานี่เจริญอาหารค่ะพี่น้อง ข้าวเที่ยงสาววานรกับ <coughs> บ่ายโมงกว่า แซ่บค่ะพี่น้อง ปลาทับทิม บางคนถามมาว่า สาววานรกินเบิดบ่ค่ะ ปลาตัวมื้อใหญ่หนึ่ง บ่เบิดแต่พี่น้อง เมนูต่อไปก็คือป่น มันสามารถพลิกแพลงได้หลายเมนูเด้อพี่น้อง <coughs> บ่ว่ากันว่าอยู่ต่างประเทศ นั่นคือ กินบ่เบิด ตัวหนึ่งมันกินบ่เบิดพี่น้อง มันตัวใหญ่อะ สาววานรก็มาเฮ็ดน้ำขนมจีนต่อ ทุกอย่างมีค่าพี่น้อง คันเป็นป่นปลาช่อนเนาะ ป่นปลาเข็งบ้านเฮาจั่งสิแซ่บ บางคนว่ามีแต่กินอาหารลาว สาววานร โอ้ย สาววานรเป็นคนอีสานนะพี่น้อง อาหารอีสานเป็นอาหารที่รักที่สุด ของแซ่บก็อยู่กับผู้มัก ลวกผักแซ่บที่สุดเลยพี่น้อง ลวกผัก ตำแจ่ว ตำป่น แล้วแต่ผู้มักอีกแล้วค่ะ บางคนก็ว่า สาววานรคือเฮ็ดอาหารหลายแท้ ทำครั้งหนึ่งนี่กินได้ 2-3 วันเด้อพี่น้อง เพราะว่าก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบ จั่งใดก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้อง ฮักกันน้อยๆ แต่ฮักกันเป็นโดน ถ้าสาววานรกินไม่สุภาพ เว้าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ FC ใหม่ FC เก่าเข้ามาเยี่ยมแล้วก็ถ่าแหน่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิกลับไปเยี่ยมดอกค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณมากๆ ค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย